คลิปนี้ก็สิพามาเบิ่งอั่นโซนการปลูกอั่น การปลูกผักหอมเลยนะครับ ในแปลงเก่านะครับ ที่ผมเคยถ่ายให้เบิ่งในหลายๆคลิปนะครับ ก็คือ ก็พยายาม ก็ได้ขายไปหลายชุดแล้วนะครับ ก็คือชุดเก่าที่มันบ่ค่อยงามก็มาย้ายออกปลูกใหม่จั่งซี้ล่ะครับ ผักหอมเลยนี่ การขยายโดยการนั่น อั่น แบ่งกอนี่มันก็สิให้ผลผลิตได้ไวนะครับ ซึ่งก็ที่เห็นในภาพนะครับ ก็ที่เห็นว่าผมพยายามที่แยกในส่วนของต้นน้อยต้นใหญ่นะครับ บ่แม่นว่าแยกเขตดอก เพียงแต่ว่า การเพียรมันสิได้ขาย ช้าไว ต่างกันนะครับ เพราะว่าคันเป็นการปลูกแบบเทิงอันน้อยอันใหญ่ใส่นำกันซั้นมันสิเป็นหุ่นจั่งซั้นล่ะครับ อันอันใดที่มันเป็นกีบน้อยมันก็สิบ่บ่ค่อยทันหมู่ที่มัน เป็นต้นใหญ่ใหญ่นะครับ ผมก็เลยเลือกซุมที่มันเหง้าใหญ่กับเหง้าน้อยแยกออกนะครับ เพราะว่าเวลาขายเราก็สิขายเป็นแบบ <coughs> แบ่ง ขายยกเป็นเป็น เป็นไอ้ลังตู้เย็นเห็นไหมแต่ละชุดแต่ละชุดครับ เวลาลกก็ลกทีละทีละกล่องทีละกล่องไป นะครับ <coughs> เพราะว่ามันจั่งสิได้เป็นหุ่นน่ะนะ คันรวมกันมันก็สิรกแปลงนี้เครื่องหนึ่งแปลงนั้นเครื่องหนึ่งแต่มันก็สิบ่ดีปานใดนะครับ คลิปนี้ก็เลยสิพามาเบิ่งว่า อ่า การปลูกผักหอมเลยชุดนี้ล่ะนะครับ